เกิดเป็นนักร้องนักรำทุกคืนทุกค่ำมุ่งไปตามวิถี ทั่วแคว้นดินแดนเขตไทยจะไกลหรือไกลผมก็ไปทุกที่เกิดมาเต้นกินรำกินก็ต้องติดดินเป็นศิลปินชั้นดี เชิญครับพี่ชมสุดที่รักหน่อยพี่ มาชมรวมกันได้รวมสัมพันธ์ไมตรี ครับ
รอ 1 2
ต้น
ไป
เดินทางไปทักษิณใช่ไหม
ทักษิณไปทางทัก
ท่านอยู่บ้านนอกไร่นาพอขายแม่ค้าเชิญมาทางนี้ มาชมลิเกยุคใหม่ถ้าเล่นถูกใจฝากไว้ที่นี่คนไทยหัวใจเหมือนพระขอคารวะด้วยนาตะดนตรี เชิญครับพี่ชมสุดที่รักหน่อยพี่ ผมขอฝากกายไว้ด้วยน้ำใจไมตรี ไป
ทางนี้ทางนี้ จะได้เจอเพื่อน